สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอ พี ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ เอ พี อีกครั้งหนึ่งแล้วแน่นอนค่ะมาวิดีโอแบบนี้ชื่อวิดีโอก็บอกแล้วเนาะว่าเราจะมาจับ random ผู้โชคดีนะคะที่ เอ่อ เอ พี ได้ทำกิจกรรมนะคะ ยอด Subscriber ครบ ห้าร้อยห้าสิบห้า คนนะคะ ก็ เอ่อทำการแจกผลิตภัณฑ์ เอ่อของ Tarte นะคะ ก็เป็น Eyeshadow หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ด้วยกันทั้งหมดห้ารางวัล จากตอนแรกที่คิดไปคิดมา เออ ยอด subscribe channel YouTube ก็ เลขมันพอๆกัน แล้วก็ ลงท้ายคล้ายๆเลขห้าอะไรอย่างนี้ตามที่เราเคยเกริ่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็บวกกับยอด เอ่อ subscribe ช่อง เอ พี Makeup ก็คือเป็น แฟนเพจ Facebook เนาะ ก็อยู่เลขท้ายประมาณ ห้าห้าห้า เหมือนกันนะคะ ก็เลย อ่ะ ไหนๆแจกละ ทั้งทีเลขก็แบบนะ สวยใส เรียกไง เลขโอเคชอบนะคะ ก็เลย จัดมาเลยค่ะทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็อย่างที่เราทำกิจกรรมไปแล้วเนาะ ก็แค่ง่ายๆค่ะ ให้ ลงชื่อนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอที่คุณติดตาม เอ พี ทาง Channel YouTube นะคะ ไปลงโพสต์ที่ เอ พี โพสต์ไปทางแฟนเพจเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันวิธี random นะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เอ่อ เนื่องจากผู้ร่วมสนุกเยอะนะคะ เอาง่ายๆเลยคือก็ร้อยกว่าท่านนะคะ ก็ประมาณนี้ นะคะ รายชื่อ เอ พี ก็ไล่เขียนทุกคนคือถ้าใครคอมเมนต์ เอ พี จะกดไลค์แล้วแหละเนาะ ก็หมายถึงแบบเนี่ยแหละ เหมือนกรอกชื่อไปในตัวนะคะ ก็เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็แฟร์ๆด้วย ก็รายชื่อมีหลายท่านมาก คือแบบ เป็นร้อยอะค่ะ ก็เลย <laughs> ใช้วิธี random แทนนะคะ เนื่องจาก จำนวนผู้ร่วมสนุกเยอะเนาะ Random เอ พี ใช้โปรแกรม Random จาก iPad นะคะ ก็เป็น Random Number อย่างนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยว เอ พี จะกดประมาณ ห้า ครั้ง ก็คือ ห้า ผู้โชคดีนะคะ ก็คือเอาง่ายๆ ถ้ากดได้เบอร์อะไร ก็จะมาดูรายชื่อ เพราะ เอ พี กำกับเลขลำดับไว้หมดแล้วนะคะ เข้าใจตรงกันตามนี้นะคะ เพราะว่า ยุติธรรมที่สุดแล้วค่ะ โอเค รายชื่อท่านแรกนะคะ เดี๋ยวขอกด Random ตรงนี้ค้าง หยุดปุ๊บ อยู่ที่เลขปุ๊บ อ่า สามสิบเจ็ด นะคะ ก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ สามสิบเจ็ด เดี๋ยวจะมาดูไล่ให้นะคะ โอเค กดไปทีเดียวเลย ห้า ครั้งนะคะ ต่อไปครั้งที่สอง อ่ะ อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ครั้งที่สาม อ่า ห้าสิบแปด นะคะ ครั้งที่สี่ อยู่ที่เบอร์ สิบแปด นะคะ และก็ครั้งที่ห้า ฟึบ อ่า อยู่ที่เบอร์ สี่สิบเอ็ด นะคะ เอ พี ขออนุญาตแคปหน้าจอ เพราะยังไงเลขต้องอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยว อ่ะ เพื่อมานั่งไล่กัน โอเค เมื่อสักครู่เลขที่ออกนะคะ number สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ได้แก่ คุณ ตรงนี้เลย เห็นไหมตรงมือ สามสิบเจ็ด นะคะ คุณทุมะวดี เลิศวรกุลนะคะ คุณทุมะวดีเลิศวรกุล เอ่อ เดี๋ยว เอ พี จะลงชื่อให้อีกครั้งหนึ่งเป็นตัวหนังสือจะได้ชัดเจนนะคะ ถ้าดูวิดีโอนี้อยู่ให้รบกวนติดต่อ เอ พี ทาง inbox นะคะ ท่านแรกคือคุณ ทุมะวดีเลิศวรกุลนะคะ โอเค number เจ็ดสิบเจ็ด ต่อไป เจ็ดสิบเจ็ด นี่ อ่ะ อยู่ตรงนี้ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ได้แก่คุณวิภาดามิตรบำรุงนะคะ คุณวิภาดามิตรบำรุงนะคะ โอเค ผู้โชคดีท่านที่สาม number ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด อยู่ตรงนี้นะคะ ได้แก่คุณอาริสา สุขจันทร์นะคะ คุณอาริสาสุขจันทร์นะคะ ต่อไปท่านผู้โชคดีหมายเลข เอ่อ ลำดับที่สี่นะคะ หมายเลขสิบแปด สิบแปด เดี๋ยวขอวกกลับไปแผ่นแรกนะคะ ผู้โชคดีคนที่ลำดับสิบแปดได้แก่คุณ นี่ ฟึบ โอ้ย เห็นไหมเอ่ย สิบแปด นะคะ คุณพุทธพรห่อชัยวงศ์นะคะ คุณพุทธพรห่อชัยวงศ์นะคะ ต่อไปคนที่ได้รับการแรนดอมเป็นท่านสุดท้ายนะคะ โค้ชอยู่ที่เบอร์ สี่สิบเอ็ด ตามนี้เลย ขออนุญาตวางก่อน สี่สิบเอ็ด นะคะ ได้แก่ อ่ะ อยู่ตรงนี้ นี่ นะคะ คุณเอื้อมพรนะคะ นามสกุลไม่ได้ใส่ไว้นะ เอ พี เลยวงเล็บว่าอยู่จังหวัดลำปางนะคะ คุณเอื้อมพรนะคะ ที่อยู่จังหวัดลำปางนะคะ รายชื่อผู้โชคดีทั้งหมด ห้า ท่าน ที่ เอ พี ได้กล่าวไปรบกวนทุกท่านนะคะ ถ้ารู้ตัวว่าเป็นท่านเองก็รบกวนติดต่อ เอ พี ทาง inbox นะคะ ในแฟนเพจ Facebook เนาะ แล้วก็มายืนยันนะคะว่าเป็นผู้โชคดีจากการ Give Away ยอด Subscriber ห้าร้อยห้าสิบห้า คนนะคะ ก็ได้รับนี่เลย Palette Eyeshadow ของ Tarte นะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่นะที่ออกมาเป็น หกสีด้วยกันในลุคที่แบบว่าสามารถแต่งได้ทุกวันนะคะ แล้วก็เป็นเบสิกการใช้เลยแหละเนาะ จะได้เอาไปใช้ได้ใครแต่งไม่เป็นหรือเพิ่งเริ่มหรือเป็น นะมืออาชีพก็นั่นแหละ มืออาชีพก็จะได้เป็นคอลเลกชันสะสมไปนะคะ ก็ทั้งหมด ห้า ผู้โชคดีนี้ เอ่อ รบกวนติดต่อ เอ พี นะ อย่าลืมที่สำคัญให้เวลา สาม วันนะคะ ถ้าหลังจากวันนี้ที่วิดีโอออกแพร่ออกไปแล้วนับไปอีก สาม วัน ถ้ายังไม่มีการติดต่อกลับมา เอ พี ต้องขอสละสิทธิ์แล้ว ขอแรนดอมสมาชิกคนอื่นๆนะคะ จะได้ร่วมสนุกกันนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจกับผู้ที่ได้รับรางวัล Palette Heart ทั้งหมด เอ่อ สาม เอ่อ สามสิ ทั้งหมด ห้า ท่านไปด้วยนะคะ ก็ เอ่อ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม เอ พี มาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Channel นี้ แล้วก็ Facebook Fanpage ทั้ง Instagram ทั้ง Facebook ส่วนตัวหลายๆอย่างนะคะ ก็ ดีใจที่มาถึง ทุกวันนี้ได้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ มีอะไรที่ติดติดขัดขัดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ถ้า เอ่อ มีอะไรแนะนำติชมอะไร คอมเมนต์ได้เลยในวิดีโอนี้นะคะ รวมไปถึงอยากให้ทำวิดีโออะไรก็แจ้งมาได้ หรือถ้าแบบ เออกลัวแบบ เอ้ย เอ พี ไม่ทำให้สักทีก็บางทีมันเยอะอะค่ะ ดูมันแล้วมันตาลายอะไรอย่างงี้ก็หลังไมค์มาเลย ด่วนจีแล้วแบบ เออ เฮ้ย ถ้าเราเป็นคนสไตล์ที่แบบว่าทำอะไรก็ทำเลยนะคะ ก็เพราะฉะนั้นใครมาเร็วก็อาจจะมีแบบวิดีโอออกมาให้ทำให้ดูเลยนะคะ ก็ ยังไงก็ขอบคุณค่ะ ก็นะคะ ที่ติดตาม วันนี้เผอิญรีบนะคะ เดี๋ยวจะแต่งหน้าไปธุระ ธุระหรือมีสองหัวใจด้วย อ่ะ ไม่เป็นไร ก็นะคะ ผู้ที่ ผู้ที่ไม่ได้นะคะ ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่ากิจกรรมนี้เราเอ่อมีแจกเรื่อยๆ แล้วก็ไปรอลุ้นกิจกรรมประจำเดือนนะคะ เอ พี จะมีแจกทุกๆเดือนนะ ไปรอดูว่าแต่ละเดือนจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไร อาจจะเป็นของที่แบบว่า เฮ้ย มันเป็น ลิมิเต็ด หรืออาจจะเป็นของที่แบบ กำลังฮิตในช่วงช่วงนั้นนะคะ ก็ไปรอติดตามชมได้ ยังไงก็ขอฝากช่อง Channel เอ พี Apple รวมไปถึงแฟนเพจ Facebook เอ พี Makeup นะคะ แล้วก็มีช่องทางอีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง Instagram ค่ะ เอ พี Apple เช่นกันวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
We can skip first base, cause a player like me trying to slide into home plate. Clap, clap, make it.